เก็บตก
ช่วงนี้ก่อนที่จะคุยกับโกโบริต่อนะคะคุยกันถึงเรื่องที่ดิฉันเครียดมากตอนนี้เพราะว่าจะหมดเดือนมกราแล้วเดี๋ยวก็จะเข้าเดือนกุมภา
ทำไมคะ ทำไมอ่ะ แล้วทำไม
เดือนแห่งความรัก
อืม
เราควรจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างไหมเพื่อที่จะต้อนรับกับที่ความรักที่มันอาจจะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
เอออะไรอย่างนี้
อย่างแรกเลยนะคะคุณพี่คุณพี่ต้องกลับไปดูคู่กรรมก่อน
ค่ะ อ่าถูกต้อง
นะคะพอดูคู่กรรมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
ความรักของพี่มันคือคู่กรรมใช่ไหมคะ
ใช่ไหมหมายถึงว่าดูละครเรื่องคู่กรรมก่อน
อ่าได้ได้
เดี๋ยวสักพักพออารมณ์มันเริ่มมาเดี๋ยวความรักจะตามมา
ได้เลยค่ะ
และเจ๊ก็ต้องดูแลตัวเอง
ได้ทำไงคะ
การดูแลตัวเองเริ่มที่ริมฝีปาก
โอ้แน่นอนเพราะว่าเดือนแห่งความรักอาจต้องใช้เยอะ
ถูกเราต้องดูแลริมฝีปากเพื่อวันดีคืนดีแบบว่านวนิยายพาฝันจะพาโกโบริมาจุ๊บเรา
การพูดจาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อู้ตาย
เราก็จะต้องบอกว่ารักษาริมฝีปากของเราให้เนียนนุ่มชุ่มชื่นน่าจุ๊บใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
Maybelline Baby Lip Love Color นะคะมี jojoba oil นะคะแล้วก็มีวิตามิน
ค่ะ
อี ช่วยแทรกซึมเข้าไปอย่างลึกล้ำแล้วก็มี เอส พี เอฟ สิบหก ด้วยป้องกันแสงแดดทำให้ปากอังสุมารินแหม่มเนี่ย
ได้ ค่ะ
เลิศมากเลยนะ
ได้เลยงั้นเราจะต้องรอให้มันถึงนิยายพาฝันแล้วคะในเมื่อตัวจริงเขาอยู่ตรงนี้ลิปสติกก็อยู่ตรงนี้แล้ว
อืม อ๋อเหรอทาปั๊บ
เราสามารถทำได้เลยไหมคะเราจะได้ได้อย่างฝันเลยไหมคะ
เหรอต้อง ถามโกโบริแล้วกัน
ต้องซื้อก่อน
เออนะจ๊ะ
ตอนนี้นะคะเขามีราคาพิเศษมากหกสิบเก้าบาทนะคะเฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการนะจ๊ะ
จ้า
ถูกต้องนะคะ
อ่ะคุยกับพ่อดอกมะลิกันต่อ
ได้อีกได้อีกนี่ไงเขาบอกว่าเล่นเรื่องนี้เลยเนี่ยต้องประกบมีแบบว่านักแสดงที่เคยเล่นเป็นโกโบริอ่ะ
ครับ ครับ
ทั้งสองท่านด้วยกันอ่ะต้องเล่นด้วยกันอ่ะมีใครบ้างนะคะ
อ่าฮะ ครับผม มีอันหนิงนิรุตครับ
อันหนึ่งนิรุตก็เคยเป็นแบบว่าพระเอกคู่กามเป็นโกโบริมาก่อน
อ่า ครับ อันนาค
อานาถภูวนัย
อันนาคภูวนัย
อ๋อน่ากลัวอะไรด้วย
ครับผม
ก็เป็นพระเอกคู่กรรมมาก่อน
อ่า
ได้แบบว่ามีการคุยขอคำแนะนำหรือว่าอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
อืม เออ
ก็เล็กๆน้อยๆครับใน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 การเข้าซีนอะไรเงี้ยของอันหนิงก็จะถามจะถามเรื่องการพูดภาษาญี่ปุ่นจำยังไงอะไรเงี้ยเข้าซีนนี้เป็นแบบไหนของอันนาคก็เช่นกัน
ค่ะ อ่า ค่ะ
อันนาคก็เช่นกัน
ค่ะ
นี่แล้วเขาบอกว่ามีการขอคำแนะนำจากพี่โอวรุฒด้วยเหรอคะ
นะ
ครับพี่โอนี่ไปเจอกันที่กองนะกับนัท
อ่
อ๋ออ๋อนะกั
อ่าเพราะว่าเป็นแขกรับ
า
บนัทแล้วพี่โอว่าไงบ้างพี่โอแนะนำอะไรเราบ้าง
เชิญใช่ เขาก็สนุกสนานครับผมก็เอาฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเป็นโกโบริอะไรเงี้ยไปฝากเนื้อฝากตัวเขา
อ่า เหรอคะแล้วพี่โอก็ไม่ได้อะไร
ก็ไม่ได้เขาว่าเออเออดีดีดีเล่นดีนะอย่างเงี้ย
อื
อืมก็ไม่ได้บอกว่าไม่ต้องให้คำแนะนำกันอะเนาะรุ่น
ม
ครับ
ใช่
นี้แล้วให้กำลังใจกันอย่างเดียว
ใช่ ครับผม
ใช่ก็เป็นแบบฉบับของแต่ละคน
มากกว่า ถูกต้องนะจ๊ะ
ต้องถามโกโบริว่าฉากไหนที่เราถ่ายมาทั้งหมดเนี่ยประทับใจที่สุด
ประทับใจเหรอครับ
เอาทำ อืม
จริงๆผมประทับใจเอ่อ เวลาเข้าพระเข้านางในหลายๆครั้งอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
อันนี้อันนี้พี่ถาม
เพราะว่านางทั่วไป
ทั่วไปเหรอ
อ่าทั่วไปเพราะว่าเพราะว่านางเอกเนี่ยจะมีอารมณ์ที่เหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะแปรปรวน
อ๋อ
นะฮะ <laughs> ใช่
ผู้หญิงอะเนาะ
มัน
เออ
ใช่มันอะไร
อังสุมารินก็เพิ่งจะวัยรุ่นนะไม่น่าจะเป็นแบบ
อ่า
ไม่น่าจะไวทองนะ
ว่าอารมณ์แปรปรวน
ใช่เหมือนเวลาเราเข้าซีนกับกับนางเอกเงี้ยนางเอกก็จะเหมือนอารมณ์ว่าแบบ
ค่ะ
กัดเราตลอดทำร้ายเราต่างๆอะไรเงี้ยแต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเออโอเคฉันไม่อยู่แล้วตอนนี้ฉันฉันกลับของก็ได้
อืม เออ เออ
นางเอกก็จะหันมาแล้วก็ถามว่าแล้วเธออะไรเป็นยังไงบ้าง
เอ้านางเอก
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
โอ้หน้า
ในในใน
อ่ะ
วิงเวียนมากแสดงว่าแต่ว่าชอบอย่างนี้ใช่ไหม
ในหลายๆครั้งแล้วผมก็จะแบบ ชอบว่าหมั่นไส้นักอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อจะชอบประทับใจแบบนี้อารมณ์
อ่า อ่
เอ
ประมาณนี้
าอย่างเช่นเอ่อไปหลอกให้ตาบัวกับตาผลเอามีดมาฟันเรา
อ
อ่า
แล้วแล้วเราก็ต้องอ่าไปรักษาที่บ้านอังสุมาลินแล้ว
เออ อ่า
อ่า
ก็รักษาเสร็จปุ๊บทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเสร็จปุ๊บพอจะกลับบ้านปุ๊บแล้วแผลคุณเป็นไงบ้าง
เฮ้ย
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ชอบอ่ะ
เออแพ้ทางแพ้ทาง
รสเนาะ
ใช
แบบ
อันนี้
่
นี้
อารมณ์เหมือนแบบว่าเอ่อตบจูบตบจูบนะ
เออน่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะพี่บี้
ใช่ไหม
อะไรครับ
ใช่ไหมคะอารมณ์ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมชอบใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออ
โอ้ยตายนะเพิ่งรู้ว่าโกโบริก็แอบซาดิสอยู่
ต้องแซงเกลียดต้องแซงเกลียดเขาก่อนนี้นะคะ
นะจ๊ะ อ่ะมา
เรื่องของเพลงบ้างดีกว่า
ได้เลย
ครับ
เวอร์ชั่นใหม่เนี่ยได้พี่ชมพู
จ้ะ
มาแต่งให้แล้วคุณบี้ก็ร้องด้วย
ครับ ครับ
มันยากเย็นเข็นใจอะไรบ้างไหมคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยไหมคะ
เอ่อจริงๆความยากเย็นเข็นใจเนี่ยผมว่าไม่น่าจะยาก
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าพี่ชมพูเวอร์ชันก่อนหน้านี้ก็เป็นพี่ชมพูแต่ง
ใช่
ถูก
เวอร์ชันนี้ก็ได้พี่ชมพูแต่งฉะนั้นในเรื่องความรวมต่างๆของเพลงความหมายต่างๆคำสำคัญเนี่ยพี่ชมพูเขาก็จะเก็บเอาไว้
อืม
อ่า
นะฮะแล้วก็กับหนูนา
ค่ะ
อ่าหนูนาเคยร่วมงานกับพี่ชมพูมาก่อนเนี่ยหน้านี้แล้วที่เขาเล่นละครคู่
ค่ะ
อ๋อ
กันนะฮะแล้วก็พี่ชมพูเนี่ยผมเพิ่งเคยเจอครั้งแรก
ค่ะ
แต่ว่าเคยเจอครั้งแรกก็ถูกคอกับพี่ชมพูก็คุยกันอ่า
เขา เอ่อฮาฮาหน่อยนะพี่ชมพูอ่าฮะ
ฮาฮาสนุกสนานได้แล้วก็ในการบีบอารมณ์ต่างๆสไตล์การร้องต่างๆก็ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ถูกใจกันครับ
อ๋อคือพี่ชมพูมาบีบมาทำมาอะไรอย่าง
ทำ
เขามาอยู่ห้องอัดด้วยเลยนะฮะ
นี้ด้วย อ๋
อุ้ยเหรอเหรอ
อยู่ห้องอัดด้วยเลย
อ
บอกอารมณ์เลยเหรอว่าท่อนนี้อะไรอย่าง
ว่าต้องแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อ
อุ้ยตายสุดยอดไม่
ฮะใช่
ืม
น่าล่ะมันถึงได้
มีท่อนไหนที่แบบว่าอู้ตายแล้วผ่านมันแบบอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ผ่านยากอ่ะมีไหม มีไหม
หรือว่ามีประทับใจอะไรท่อนไหนบ้างไหมคะ
ไม่นะพี่พี่พี่ชูเขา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 ให้เรา create ได้
อ๋
อ๋อ
นะฮะคือว่าเรา
อ
create แบบไหนเราร้องยาวไปเลยร้องยาวไป
ค่ะ
ประมาณหลายๆรอบอย่างเงี้ยแล้วก็พี่ชมพูเขาจะเลือกใน take ที่ดีที่สุดหรือว่าเลือกที่อารมณ์ได้
อื
อืม
อ่ามาใช้ครับผม
ม
แล้วเริ่มต้นใหม่หมด
ว้าย
ฮะ
คือดีดีแล้วนะบี้แต่
ร้องยาวไงร้องยาวไง
ใช่
พี่ขออีกรอบ
ใช่ใช่เพราะเพราะเพลงนึงประมาณประมาณสี่นาทีเอง
เนาะ
อ่า
แล้วก็ร้องร้องร้องไปแล้วก็พักนึงแล้วก็ร้องร้องไป
ส่วนตัว
อัดอัดไม่
อืม
ชอบไหมชอบไหมเพลงนี้เวอร์ชัน
นานครับ ชอบครับชอบชอบมากผมว่ามันมันความหมายมันตรงกับเรื่องคู่กรรมมากๆครับ
เนาะ อื
อืมนะคะแล้วอัลบั้มของคุณบี้เองล่ะคะ
มสุดยอดสุดยอด
ครับ
เราจะได้ฟังเมื่อไหร่คะมี
อืม
ตัวนี้เป็นซิงเกิลก่อนครับในในคู่กรรมก็ให้ดาวน์โหลดดอกจันหนึ่งสองสามรหัสศูนย์ศูนย์ศูนย์สามโทรออก
บ้างไหม ค่ะ อ่ากดขึ้นขึ้นทันไหมคะอ่
นะฮะเป็นเป็นซิงเกิลให้ดาวน์โหลด
ขึ้นหันขึ้น
ครับ
า
หันขึ้นหัน
แมนนั่นแหละอ่า
เอ
เอ
ใช่
อนะ
อมา
ดอกจันหนึ่ง
คะ
แล้ว
สองสามศูนย์ศูนย์สามโทรออกครับ
คู่กรรมเลย
ใช่แล้วนะ
ครับผม
นะอ่ะมานอกเหนือจากนี้พี่มีฝากผลงานอย่างอื่นไหม
คะ
ก็นอกจากคู่กรรมแล้วแหละครับก็เนี่ยในเรื่องของซิงเกิลนี่แหละครับแล้วก็หลังจากซิงเกิล
ค่ะ
อ่า
นี้เนี่ย จะมีซิงเกิลของผมนะฮะที่ร้องไว้ในคู่กรรม
ค่ะ
หนึ่งเพลงร้องคนเดียวแล้วก็หนูนาเพลงเดียวของหนูนาด้วย จะร้องไว้ในคู่กรรมด้วยเหมือนกันฝากติดตามไว้ด้วย
อืมได้เลย
แล้วก็คู่กรรมนี้วันจันทร์และวันอังคาร
ค่ะ
เวลาสองทุ่มสิบนาที
ถูกต้อง
ทางช่องห้าครับผมเรามาเจอกันได้
ค่ะ
ใช
นะจ๊ะติด่ตามกันนะคะแล้วก็พี่บี้คะตอนนี้เดอะสตาร์เก้า
จ้ะ
ใช่
ครับ
น้องกำลังมาเลย
แล้ว
ครับผม
พี่บี้ช่วยพูดถึงรายการนี้สักหน่อยค่ะ
ผมไม่ดูผมไม่ดูเมื่อเสาร์สองเสาร์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ภาคกลางแล้วก็ภาคใต้สนุกมาก
ภาคใต้ อ่า
สนุกเนาะ
สนุกมากสนุกมาก
อ่
ค่ะ
คิดถึงตอนที่ตัวเองกลับไปประกวดอีกครั้งหนึ่งนะฮะอยากอยากกลับไปจุดนั้นมาก
า อืม มีอะไรจะแนะนำน้องๆที่
ก็ ก็บอกน้องๆทุกคนนะครับขอให้ตั้งใจนะครับตั้งใจเพราะว่าการที่จะเข้ามาสมัครประกวดแล้วการที่จะติดแปดคนสุดท้ายมันเป็นเรื่องยาก
ค่ะ อ่าฮะ
อืม
ปีหนึ่งคนก็เป็นหมื่นๆนะฮะในเมื่อเราถ้าเกิดว่าเราเป็นแปดคนสุดท้ายแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็ทำโอกาสนี้ให้เต็มที่ครับ
อืม
ค่ะและสำหรับน้องๆที่แบบว่าเฮ้ยพลาดไปในปีนี้มาสมัครไม่ทันเอ่ยหรือว่าอะไรเอ่ยอย่างงี้
ครับ ครับ
ไม่ได้เนาะ
พี่บี
ครับ
มีให้กำลังใจน้องหน่อยไหมคะ
โอ้ย มีอีกหลายปีเดอะสตาร์นี้เดอะสตาร์เก้าใช่ไหมครับ
เออ
ใช่
พลาดไปสี่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ ไม่สิบเยอะครับมีเยอะไม่ต้องไม่ใช่
มา มาแทบทุกปีเลยทีเดียว
นะค
มาได้ครับ
น
ะ
มาได้
ะ
โอเคบอกว่าฝากละครคู่กรรมอีกสักรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
ได้ครับ
ค่ะ
ก็ฝากถึงละครคู่กรรมด้วยนะครับผมกับนูนาและทีมงานทุกคนก็ทำไปเต็มที่สองทุ่มสิบนาทีทางช่องห้า
ค่ะ
ทุกวันจันทร์และอังคารนะครับฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับ
นะคะ
ดูกันเต็มอิ่มชั่วโมงครึ่ง
ครับผม
ได้เลยนะจ๊ะ
นะอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่บี้มากๆเลยดูนะขอบคุณมากๆค่
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
นะคะอ้อ
ะ อ๋ออะไรอะไร
ลืมลืมลืมเกือบลืม
อะไรฮะ
นี่นะคะอุ้ยแฟนคลับของพี่บี้น่ารักมากนะคะมีให้สำหรับคุณผู้ชมที่อยากได้นะคะก็พร้อมแจกให้เลยนะคะเพียงแค่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาอันนี้เป็นสติกเกอร์ นะคะเอา
พี่บี้
ครับ
ไปแปะ
หนูนาโกบุริอังสุมาริน
ใช่แล้วก็มีพี่บี้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่า
ผมยังไม่มีเลยอันเนี้ย
ให้
<laughs> ขอบคุณครับเออได้ได้มาใบนะ
นะคะให้ ให้
นะแค่นี้
ถ้าเกิดอยากได้ส่ง
ส่งมา
เอส เอ็มเอส มา สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ นะคะเยอะแยะมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
นะขอบคุณค่ะแล้ววันนี้ก็ขอบคุณทุกข้อมูลขอบคุณทุกความรู้สึกดีๆใน เอส เอ็ม เอส ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะคำพูดใดในรายการสองสาวเล่าเรื่องทำให้บุคคลท่านใดไม่สบายใจต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ขออภัยด้วยนะคะ
ขออภัยคุณบี้ด้วยนะค
ครับ
ขออภัยด้วยนะ
ะ
พี่ขออภัยคุณทมยันตี
คะ ขออภัย อ่ะกุบุรี
ที่จะไม่รอดก็ตรงน้องขยี้นี่แหละ
โกบุริทำท่าสองสาวให้เราเหมือนเดิมนะอ่ะเราสามคนลาไปแล้วนะคะกับรายการ
อันยังไงจ๊ะ นะครับ สวัสดีครับ
สองสาวเล่าเรื่องอีอี
สองสาวเล่าเรื่องเอเอ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ชาตินี้ให้เราเกิดเป็นคู่กัน
ชาติไหน จะยอมให้เป็นคู่กัน
วิงวอนฟ้า
อ้อนวอนสวรรค์
ช่วยเราได้ไหม
กี่ร้อยชาติภพไม่ขอจบคำ